สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคลิปแรนดอม หัวข้อในวันนี้นะคะ คนที่มีประเด็นกับคุณ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาแอบส่องแอบมองนะคะ คนที่มีประเด็นกับเรานะคะ ไม่ว่าจะประเด็นเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะคะ ประเด็นเกี่ยวกับคนรักนะคะ คู่รัก หรือประเด็นเกี่ยวกับเพื่อน เกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือกับใครก็ตามนะคะ ที่คุณมีประเด็นกับเขานะคะ มาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นตอนนี้ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเช็คพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวตนคุณนะคะได้ไพ่ The Emperor นะคะ มีความสุขุม มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ ที่คอยดูแลคนในครอบครัว ดูแลคนในปกครองนะคะ หรืออาจจะเป็นระดับหัวหน้านะคะ ที่คอยดูแลลูกน้อง มีคนอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของคุณนะคะ อ่า มีความเป็นพ่อนะคะ มีเอ่อ เรียกว่ามีความเชื่อมั่น มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ออกจะติดมีอีโก้นิดๆนะคะ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ The Tower นะคะ เกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ สร้างความเสียหาย สร้างความสูญเสียนะคะ หรืออาจจะถึงขั้นมีการเลิกลาหย่าร้างเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะไพ่ Justice นะคะ เป็นไพ่ของการตัดสิน การพิพากษานะคะ อาจจะมีใครนะคะ เป็น เป็นคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่มีประเด็นด้วยนะคะ ที่เขารู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ อยากจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตนั่นเองนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของโชคลาภ เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะคะ จะมีโอกาสดีๆ โอกาส เอ่อ โอกาสใหม่ๆนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ทาง ทางด้านการเงินนะคะ การเงินที่ดีนะคะ ต่อไปจะมีเงินเข้ามาหาคุณอย่างมากมายเลยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ประกบคู่กับไพ่ The Emperor นะคะ อาจจะ มีโชคลาภลอยก็เป็นไปได้นะคะ เรียกว่าจะมีเงินเข้ามาหาคุณแน่นอนเลยนะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า คนที่คุณมีประเด็นด้วยนะคะ เขาเป็นยังไงบ้างคะกับชีวิตของเขาในตอนนี้นะคะ เปิดไพ่สิบใบนะคะ ตอนนี้อันนี้จะเป็นพลังงานของคนที่คุณมีประเด็นกับเขานะคะ โอ้โห ไพ่เดวิลนะคะ คนนี้ <laughs> พลังงานของความมืดดำขึ้นมาเลยนะคะ เอ่อ เป็นคนที่เรียกว่า เป็นคน ที่มี พลังงานด้านมืด หรือทำอะไรที่มัน เทาๆ ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มีความลับปกปิด ทำอะไรที่มันไม่ ไม่ ใสสว่างนะคะ เป็น ชอบทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ ประมาณนั้นนะคะ และตอนนี้นะคะ เขา เอ่อ แล้วก็ไพ่ เดวิลนะคะ ก็เป็น เป็นราศีมังกรได้เนาะ เจ้าชะตาคนนี้นะคะ อาจจะอยู่ในราศีมังกรนะคะ อ่า ตอนนี้แต่ตอนนี้นะคะ เขามีความ มีความเศร้าใจ มีความเสียใจนะคะ รู้สึกว่ามีการพัง เกิดขึ้นในชีวิตของเขานะคะ สิ่งที่เขาเจออยู่ตอนนี้นะคะ โอ้โห ตอนนี้เขาก็อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เหมือนกันนะคะ The Moon นะคะ มีความเครียด มีความวิตกกังวลนะคะ กลางคืนเนี่ยเขาจะคิดมากนะคะ นอนไม่หลับนะคะ มีปัญหาในชีวิตเยอะนะ ตอนนี้ คนที่มีประเด็นกับคุณนะคะ เหมือนถูกพิพากษานะคะ ในความเป็นเขานะคะ ในความเป็น Devil นะคะ เป็นคน toxic เนาะ เป็นคน toxic เป็นคนที่ว่าชอบอะไรมืดๆ เป็นคน เอ่อ เรียกว่า ตัวของเขาอะ ตัวตนของเขาเนาะ กิเลสตัณหาราคะอะไรต่างๆ มากมายในตัวของเขานะคะ ในความเป็นเขานะคะ ตอนนี้นะคะ เหมือนเขากำลังถูกพิพากษานะ judgment ในสิ่งที่เขาทำ ในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ เขากำลังถูกพิพากษาอยู่นั่นเองนะคะ เหมือนเจอหลายเรื่องหลายราวเข้ามาในชีวิตนะคะ สิบดาบด้วย โอ้โห แต่ละอย่างที่เขาเจอนะคะ แต่คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขา มุ่งหวังนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานนะ เหมือนกับแบบอยากจะที่จะโฟกัสเรื่องงานนะคะ ไพ่ เอ่อ อัศวินถือไม้เท้านะคะ แล้วก็เด็กถือไม้เท้านะคะ เป็น เป็นเรื่องของงาน เหมือนเขากำลังโฟกัสงานอยู่เนาะ อยากจะทำงานนะคะ แต่ว่า ชีวิตของเขาตอนนี้นะคะ ได้รับความเจ็บปวด ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างมากนะคะสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับคุณก็ตามนะคะ เขาได้ถูกพิพากษานะคะ เขากำลังได้รับผลของกรรมทั้งหมดเลยนะคะ ที่ ทำกับคุณนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับคุณก็ตาม ทุกประเด็นนะคะ ที่ว่า คุณเจอนะคะ ไม่ว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะถูก คนที่คุณมีประเด็น เขาทำอะไรกับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็น ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องประเด็นของ ของความรักนะคะ เพราะเมื่อกี้ก็มีไพ่ The Tower นะคะ มีการ จบการพังการเลิกลาหย่าร้างนะคะ อาจจะเป็น คนรักของคุณคนนี้นะคะ อาจจะมีการทรยศหักหลัง มีการแทงข้างหลัง มีการ นอกใจกันก็ได้นะ และตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาได้รับนะคะ ก็คือ เขาก็ได้รับเหมือนที่คุณ เหมือนที่เขาทำกับคุณนั่นแหละค่ะ นะคะ ก็ กรรมก็กำลัง ตามสนองเขานั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาอยู่กับการที่ว่า อยู่เงียบๆนะคะ มีการ กลับเข้ามาอยู่กับตัวเอง ในความเจ็บปวดที่เขาได้รับนะคะ ไพ่สิบดาบนะคะ ทำให้เขาได้หวนกลับมานึก กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ กลับมา พิจารณา กลับมาใคร่ครวญนะคะ ถึงสิ่งที่เขาได้กระทำลงไปนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขา แล้วเขาก็คิดว่า คือสิ่งเนี้ยเขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรม นะ มีก่อนหน้านี้มีไพ่ Justice นะคะ ไพ่ของความ เอ่อ ของการตัดสินการพิพากษารวมทั้ง Judgment ด้วยนะคะ ก็อาจจะคิดว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมกับชีวิตของเขาในครั้งนี้ก็ได้นะคะ ในการ ในการ เอ่อ กลับเข้ามาอยู่กับตัวเองนะคะ กลับมาพิจารณาชีวิตตัวเองว่า มันเกิดอะไรขึ้น กับชีวิตของเขานะคะ ไพ่ The Hierophant นะคะ เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุรุครูบาอาจารย์นะคะ ใน เรียกว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะคะ มี เป็นเรื่องราวที่ว่า ไม่ธรรมดาเนาะ พูดได้เลยนะคะ หน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกรรม เกี่ยวกับเรื่องของการถูกพิพากษา การถูกตัดสิน แล้วยังมีไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ ขึ้นมาด้วยนะคะ คือครั้งนี้มันเป็นการตัดสินที่ค่อนข้าง รุนแรง ค่อนข้างเป็น คือเรียกว่าเจอของจริงนะคะ คือคนคนนี้ในสิ่งที่เขาเจอนะคะ เขาเจอ เจอของจริงนะคะ คือเจอทั้งกฎแห่งกรรมทำงาน ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูครูบาอาจารย์ทั้งของตัวคุณด้วยนะคะ และของตัวเขาด้วยนะคะ คือครูครูบาอาจารย์ของคุณก็ ท่านก็ช่วยคุณนะคะ ให้คุณได้ เอ่อ ให้เขานะคะ ได้รับผลของการกระทำ ที่เขาได้ทำกับคุณไว้นะคะ เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดลบันดาลด้วย เป็นการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณด้วย และเป็นการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเขาเองด้วย นะคะ คือท่าน ไม่ได้เข้าข้างใคร เบื้องบนท่านไม่ได้เข้าข้างใครนะคะ เบื้องบนท่านให้ความยุติธรรมนะคะ ในสิ่งที่ใครทำอะไรเอาไว้ ก็ต้องได้รับสิ่งนั้น นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของเขาด้วยนะคะ ท่านก็ให้เขาได้รับผลแห่งกรรมนั้นด้วย นะคะ เพราะว่าหน้าไพ่นี้เป็นหน้าไพ่ของเขา นะคะ เป็นพลังงานของพลังงานตัวตนของคนที่เขา มีประเด็นกับคุณด้วยนะคะ คือโดนเล่นงานทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โดนเล่นงานทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองด้วยนะคะ ไพ่ หกไม้เท้านะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ เนี่ยเหมือนกับเป็นสิ่งที่ว่า มันเป็นชัยชนะ มันเป็นสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นชัยชนะในที่นี้หมายถึงว่า ชัยชนะของสิ่งที่ใครได้ทำนะคะ คนนั้นก็จะต้องได้รับ สิ่งนั้น นะคะ เป็นผลตอบแทน ของการกระทำ ของคนคนนั้นนะคะ ที่เขาจะต้องได้รับผลของการกระทำ ของตัวเองนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ แต่ดูจาก หน้าไพ่นี้นะคะ เขาหนักมากๆนะ พลังงานตัวตนของเขานะคะ เดวิลนะคะ คนนี้นะคะ เป็นคนที่มืดดำมืดบอด นะคะ เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ถ้าเป็นพลังงานของคนที่เป็นคู่ของคุณนะคะ ก็ เป็นคนที่มีรักสามเศร้าเนาะ มีพลังงานของการที่ เอ่อ คิดไม่ดีนะคะ คิดทางด้านไม่ดี มีกิเลสตัณหาราคะ เยอะแยะไปหมดนะคะ ในตัวของเขานะคะ อาจจะมีการทรยศหักหลังนะคะ ไพ่เดวิลนะคะ เป็นการนอกใจก็ได้นะคะ ในกรณีที่ว่า เป็นคู่รักกันนะคะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ขยายกันต่อนะคะว่าเขาเป็นยังไงอีกนะคะ เดี๋ยวจะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ จะมีการเป็นอิสระนะคะ จะมีการ หลุดพ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ใครจะเป็นอิสระ ใครจะหลุดพ้น มีการปกป้องตัวเอง มีการ ป้องกันตัวเองนะคะ จาก เอ่อ อาจจะเป็นทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ พลังงานของความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อืม อันนี้นะคะ หน้าไพ่นี้นะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ คือเรียกว่า มันเกิดการ มันเกิดการตัดสิน เกิดการพิพากษา คือใครที่ ที่ทำอะไรด้านไม่ดีนะคะ ก็ได้รับผลของกรรมไปนะคะ จากหน้าไพ่เมื่อกี้เป็นพลังงานของเขานะคะ ที่ ที่เขาได้รับผลแห่งกรรมของเขานะคะ ไพ่ ไพ่สิบดาบ ห้าถ้วย The Moon นะคะ เป็นไพ่ของความ การได้รับผลของกรรมนะคะ ได้รับกฎแห่งกรรม อันนี้หน้าไพ่นี้ เป็นพลังงานของคุณนะคะ คุณจะได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เนี่ย จะมีไพ่ของ อ่า การหลุดพ้นนะคะ เป็นอิสระหลุดพ้น จากเดวิลนะคะ จากพลังงานด้านมืด จากคนมืดบอด จากคน toxic คนนั้นนะคะ คุณได้หลุดพ้น จากเขามานะคะ และแล้วก็มีการปกป้องพลังงานของตัวเองนะคะ คุณจะได้ต่อไปนะคะ คุณจะได้รับโอกาสทางการเงินนะคะ มีทั้งไพ่ ราชาถือเหรียญนะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ เป็นพลังงานของความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เนี่ยสิ่งที่คุณได้รับนะคะ ชีวิตคุณนะคะ จะได้รับแต่ความ เอ่อ ความสุขนะคะ ความเป็นที่พึงพอใจของคุณนะคะ เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีการโยกย้าย มีการขยับขยาย อาจจะย้ายถิ่น ย้ายที่อยู่นะคะ ย้ายบ้าน นะคะ หลังจากที่ว่าคุณได้หลุดพ้นจาก คนนี้นะ คนที่มีประเด็นของคุณนะคะ ชีวิตคุณนะคะ มัน เรียกว่าเป็น ชีวิตขาขึ้นนะคะ ชีวิตคุณน่ะมันพุ่ง พุ่งทะยานแล้ว นะคะ หลังจากที่หลุดพ้นจากเขามาแล้วนะคะ ชีวิตคุณพุ่งทะยาน แปดดาบนะคะ คือการพุ่งไปข้างหน้านะคะ อืม มีแต่สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไพ่ ไพ่เหรียญนะคะ ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะ ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ เก้าเหรียญนะคะ ไพ่แห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ เรียกว่าตอนนี้คุณก็ กลับมารักตัวเองนะคะ หลังจาก หลุดพ้น ผ่านพ้นนะคะ จาก พลังงานเดวิลนั้นมาแล้วนะคะ คุณก็ เรียกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่รักตัวเองนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่อยู่ตัวคนเดียวนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะไพ่ เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่เก้าถ้วย เป็นคนที่อยู่ตัวคนเดียวนะคะ ถ้า ถ้าพลังงานตอนนี้นะคะ เป็นคนที่มีประเด็นกับคุณนะคะ เป็นคนที่คุณ อ่า เป็น เป็นคู่ของคุณนะคะ เป็นคนที่คุณ เรียกว่าใช้ชีวิตร่วมกับเขานะคะ แล้วก็มีการจบการพังกันไปนะคะ มีการ อาจจะมีการทรยศหักหลัง มีการแทงข้างหลัง การนอกใจกันนะคะ เดวิลคนนั้นนะคะ หลังจากที่คุณได้ เลิกลาหย่าร้างกับเขาไปแล้วนะคะ ตอนนี้คุณก็เหมือนอยู่คนเดียว แต่ว่าพลังงานของการอยู่คนเดียวของคุณนะคะ มัน มันทำให้ชีวิตของคุณนะคะ มีแต่ความ เจริญรุ่งเรืองนะคะ มีแต่เงิน มีแต่ทองนะคะ หน้าไพ่นี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ ชีวิตพุ่งไปข้างหน้า นะคะ พุ่งไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ เนี่ย ไพ่เหรียญทั้งนั้นเลยนะคะ รอเก็บเกี่ยว สิ่งที่คุณทำไปนะคะ สิ่ง เอ่อ เรียกว่าคุณงามความดีที่คุณทำนะ คุณกำลังรอเก็บเกี่ยว สิ่งนั้นอยู่นะคะ เนี่ย มันจบลงแล้วนะคะ ไพ่เดทนะคะ ไพ่เดทขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณ ที่คุณไปทะเลาะ คนที่มีประเด็นกับคุณเนี่ย ไพ่ห้าไม้นะคะ คือการ การทะเลาะนะคะ ความขัดแย้ง นะคะ ตรงนั้นนะคะ มันได้จบลงแล้วนะคะ คนคนนั้นนะคะ ได้ออกจากชีวิตของคุณไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือมันจบสิ่งที่มันไม่ดีในชีวิตของคุณนะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ การขัดแย้งการทะเลาะกันนะคะ ได้จบลงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพลังงานของเขานะคะ พลังงานของความ เอ่อ ความเครียดวิตกกังวลหลอนนอนไม่หลับ นะคะ ในสิ่งที่เขาเจอตอนนี้นะคะ คนที่คุณทะเลาะกับเขา คนที่คุณ มีประเด็นกับเขานะคะ หลอนนอนไม่หลับนะคะ แล้วไพ่เดทขึ้นมานะคะ คือเขาเจอหนักมากเลยนะคะ สิ่งที่เขาเจอมันหนักมากๆเลยสำหรับเขานะคะ ตรงนี้ มีการสูญเสีย มี มีอะไรสูญเสียเกิดขึ้นในชีวิตของเขาอย่างมากมายนะคะ ไพ่เดทขึ้นนะคะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเขานะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกข์ทรมานมากๆ อยู่กับความเศร้าความเสียใจ อยู่กับความผิดหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาหวังเลยสักนิดหนึ่งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มัน มันมีแต่ความทุกข์รอบด้านไปหมดเลยนะคะ อยู่กับความมืดมิดนะคะ ชีวิตนะคะ มันมืดมนไปหมด นะคะ ในสิ่งที่เขาเจอนะคะ หาทางออกชีวิตไม่ได้ อยู่คนเดียวโดดเดี่ยว ไม่มีใครนะคะ ที่จะเข้าใจเขานะคะ ไม่มีใครเลย เรียกว่าไม่มีใครเลยนะคะ อยู่ในชีวิตเขาตอนนี้นะคะ อาจจะ ถ้า ถ้าในสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ ใน มีการ ทรยศหักหลังกันนะคะ ตอนนี้เขาก็โดนแบบนั้นนะคะ โดน โดนทรยศ โดนหักหลัง โดนทุกอย่างที่เขาทำกับคุณนะคะ อยู่อย่างโดดเดี่ยว นะคะ จมปักอยู่กับความทุกข์ความมืดมนในชีวิตของเขาตอนนี้นะคะ ไพ่เก้าดาบ เขาก็ดูเขาก็น่าสงสารนะคะ ชีวิตเป็นอะไรที่น่าสงสารมากๆ เนี่ยไพ่ เอ่อ justice ก็ขึ้นใหม่แล้วนะคะ ถูกพิพากษานะ เขาถูกพิพากษาจริงๆนะคะ ถูกพิพากษา ถูกกรรมเล่นงาน นะคะ ถูกกรรมเล่นงานอย่างหนักนะคะ ไพ่ขึ้นมาตลอดเลยนะคะ ไพ่ของคำพิพากษา จะเปิดกี่รอบกี่รอบนะคะ ทั้ง justice judgment แล้วก็มา justice อีกรอบ นะคะ โดนเข้าไปเต็มๆนะคะ คนที่คุณมีประเด็นด้วยนะคะ ถูกพิพากษาเข้าไปเต็มๆเลยนะคะ เจ็บปวดทุกข์ทรมาน อย่างแสนสาหัสที่สุดนะคะ โดนเรียกว่าถูกตัดสินนะคะ ทั้ง กฎแห่งกรรมนะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว โดนทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนครูครูบาอาจารย์นะคะ ของคุณนะคะ ที่ท่าน ปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวเขานะครูครูบาอาจารย์ของเขา ท่านก็ไม่ได้อยู่ ที่จะปกป้องคุ้มครองเขาอีกต่อไป นะคะ คนที่ทำความ เรียกว่าคนที่ทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ตรงนั้นนะคะทำให้ จากเมื่อก่อนนะคะมีครูบาอาจารย์ทุกคนนะคะจะมีเทวดาประจำตัวมีครูบาอาจารย์ที่ท่าน คอยปกป้องคุ้มครองเรานะคะ แต่ถ้าคุณทำ ทำผิดนะคะ อาจจะเป็นการทำผิดศีลนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นศีลข้อสามนะคะ ถ้ามีการทรยศหักหลังกัน นอกใจกันคือการผิดศีลข้อสามนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านจะไม่ได้อยู่คุ้มครองแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะไม่ได้อยู่คุ้มครองกับคน ที่กระทำบาป กระทำผิดศีลข้อสามนั้นนะคะจะไม่มี คือครูรู้ครูบาอาจารย์ท่านไม่คุ้มครองนะคะ คุณจะต้องได้รับผลของการกระทำคุณจะได้รับ กฎแห่งกรรมที่คุณทำเอาไว้ นั่นเองนะคะ โอเคค่ะก็น่าจะประมาณนี้นะคะ น่าจะประมาณนี้ แค่นี้ก็ <laughs> เรียกว่าหนักหนาแล้วนะคะสำหรับ คนที่มีประเด็นกับคุณนะคะในสิ่งที่เขา ได้รับไปนะคะกฎแห่งกรรม ทำงานกับเขานะคะตอนนี้นะคะแต่ว่าใน ในสิ่งที่อยากจะ แนะนำนะคะว่า ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมที่เขาทำงานไปนะคะ คุณก็อย่าไปแบบ ไปสมน้ำหน้าหรือไปสาปแช่งหรือไป เอ่อรู้สึกสะใจ ในสิ่งที่เขาโดนนะคะเพราะทุกวันนี้เขาก็หนักมากนะไพ่ เก้าดาบนะคะ เรียกว่าทุกคืนนะคะไม่สามารถที่จะข่มตาหลับได้เลยนะคะแถมมีไพ่เดทขึ้นอีกต่างหากนะคะ หนักสุดๆในชีวิตนะคะ เรียกว่าชีวิตมันพังเรียกว่า น่าจะพังทุกๆด้าน นะคะผลของการกระทำที่เขาทำไปนะคะ ชีวิตน่าจะพังทุกๆด้าน ไม่สามารถที่จะ หันหน้าไปพึ่งพาใครได้ อยู่อย่างโดดเดี่ยว นะคะ ก็มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะคะไม่ต้องไปสมน้ำหน้าเขานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นการ ต่อเวรต่อกรรมกันเข้าไปอีกนะคะก็อโหสิกรรม ให้กับเขาไปแล้วกันนะคะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรนดอมนะคะอาจจะตรงทั้งหมดตรงเป็นบางส่วนหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลือกแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่เป็นบวกไปนะคะ หากมีการก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ